เคลียร์ behind number วีล็อกไป นี่ล็อก behind number เพิ่ม behind แล้วนะ สวาย double เซเว่นเบ easy side basic วางหลังล็อก back behind เอ๊ะซ้าย หก เจ็ด ซ้ายออกมา โป่งโป่งไปไป ไปไป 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 อย่าไปดี double ขวาขวาแล้วนะ เซไว้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสอง ห้าหกเจ็ดแปดสาม ห้าหกเจ็ดแปดสี่ ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสวาย จับ double เซเว่นเบ easy ไป เบ วางล็อก move easy double knee เยี่ยม ยก วิ่ง เยี่ยม baby reverse double knee เกมว่า baby mark easy walk ไป นี่วางล็อก move four เอ๊ะ ว่า เอ๊ะ four three หก สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ แปดสองสองสามสี่ จะลงอีกทำไม ลง หาน้ำไม่เจอเลยงงหาน้ำไม่เจอเลยงง โยก เจ้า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  เจ้าเอ๊ะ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  วางหลังล็อก หมุน วิ่ง เฮ้เฮ้ เก็บไว้ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ double เก็บไว้ easy ล็อก L mambo ล็อก L mambo ล็อกไว้ mambo ล็อก L mambo mambo twist วางหลัง เคลียร์ mambo twist ด้านหลังล็อก double knee mambo ขวา ล็อก L mambo twist mambo หลัง เคลียร์ขวาหลังนะขวาหลัง มาใหม่ double knee mambo ล็อก L mambo twist mambo ขวาหลังเคลียร์ ล็อกไป เร็วนะ mambo ซ้าย ขาซ้ายล็อก L บน mambo ขวา twist จ้าเคลียร์ต่อล็อกล็อกโฮ หนึ่งรอบ double knee ซ้ายหนึ่งรอบ ล็อกซ้าย mambo ขวาถอยขวา twist mambo ซ้ายหลัง ต่อนะต่อนะ มาหน้าซ้ายเทิร์น mambo ได้นะ ลงไปด้านหลัง ล็อกโฮ mambo เริ่มจากขวา หลังล็อกมา twist ซาต้า gallop ลงไป mambo หลัง ซ้ายหลัง มาหน้า มาหน้า double knee ล็อกด้านขวา mambo ซ้าย twist ซาต้าขวา gallop ซ้าย mambo ซ้าย เอาใหม่ซ้ายหน้า double knee เข้าหน้า gallop mambo อ่าซ้ายจบซ้าย ซ้ายมา ล็อกไว้ twist ซาต้า gallop turn mambo โฮขวา เคลียร์ ต่อนะจ๊ะหน้าข้างหลัง forward turn โฮขวาหลัง หน้าข้างหลัง forward turn mambo เอามารวม ล็อก twist ซาต้า gallop หน้าข้างหลัง forward หน้า mambo เอามาล็อก twist ตา gallop mambo pivot hold ขวารอบเดียวล็อก มันง่ายไป ทำให้งงกว่านี้นิดนึง mambo รอบสุดท้ายมันง่ายไป Basic tap basic tap basic tap heel mambo tap heel หนึ่งสองสามสี่ mambo ซ้าย tap หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโห ก้าวขวา tap ซ้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโห เคลียร์ ก้าวซ้าย tap ขวาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ซ้ายเอาแล้วเอาแล้ว knee side ติ๊ก knee side ติ๊ก ยกแจ็ค มัม เอาใหม่ knee side ติ๊ก knee ยกซ้าย ติ๊กตับยกหัวหลัง ยกซ้าย ติ๊กยกวาง นะ นะ ยกซ้าย ติ๊กยก เอาไหม ยกซ้ายซ้ายติ๊กยกวางนั่ง ไม่ใช่ค่อยว่ากัน ไม่ค่อยจะค่อยมาว่าผมนี่ ครับพอทุกคน เอากันแจ็คหนึ่งที เอาไหม tap heel knee tap tap heel knee ติ๊ก ยกวาง เอาแค่นี้พอ เอาแค่นี้พอ tap ที่ยก tap หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหก tap heel knee ติ๊กยก เนี่ย เอายัง tap หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด tap tap jack double knee mambo jack mambo jack mambo easy walk แค่ติดเลย มา ลองดูขาดีๆบททดสอบหน ครับ เคลียร์ double knee double tap heel knee side stick วางหลังแจ็ค เคลียร์ tap ซ้าย tap ซ้าย heel ยกติ๊ก